จุดจบรถแรงน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ทางพังหมดแล้วครับ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อยู่กับทีมงานโชคสัมพันธ์ กับทางโหดๆครับ ต้องลากกันแล้วครับฝั่งนู้น ติดลมครับผม จากคลิปที่แล้วครับ คันนี้ก็ใส่ดินมาลองทางครับผมเอา กลับไปคืนครับ เพราะว่าดินน้อยเกินไปเอาไปขายไม่ได้ครับ เอาเหยียบเหยียบ โอ้เจ้าหน้ายักษ์ครับ นี่ครับ โอ้โห <laughs> ทางยุบแล้วครับพี่น้องนี่เป็นไงอ่ะ มันแน่ครับงานนี้ ออกตัวมาแล้วครับคันแรกมา อู้เสียงไหม ถ้าวนท่อนี่แป๊ดเลยนะเนี่ย อู้ โอ้อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้โหเอาไม่อยู่ครับ เกือบอยู่ครับ โอ้โห สุดจัด มาอยู่ตรงนี้แหละ โอ้เหยียบแบบนี้ครับเปลืองน้ำมันแน่นอนครับ โอ้ อยู่ โอ้ย <laughs> บ่ไหวบ่ไหว เอา ลงมาก่อนครับสงสัยหนักผู้โดยสาร
ไปหาร้านถอยมาได้อย่าเฝ้ารถแม่โคตรมันอยู่ มันลงไปเชียงเอวเหรอเนาะ หนีลองไม่ก็ว่าได้
บ่ได้ดอก
ลองไม่ว่าได้ก็ขนาดรถเก่ายังอยู่
อยู่เลยแล้ว นายรถพี่อยู่ไหน
ตัวน่ะ
ห้วยคือเอาลงมาฮะ
เอาดู
โอ้ยไป
เดี๋ยวกันลงมา
เอามาแสดงก่อนไหม
แสดงได้เดี๋ยวก็ลงมามันวินสุดท้ายเดี๋ยวก็
<laughs>
อยู่ขัดทันอยู่หรอก
เอาผู้กล้ารายที่สองมาแล้วครับ
มาแล้วแรงหรือเปล่า
<laughs> จะรอดไหม มา เนี่ยมาจอดตรงนี้มา มา เอาตรงนี้ให้รอดก่อน โอ้ย โอ้ยสุดจัดสุดจัดสุดจัด โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้เยี่ยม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 ครับ ทั้งวันแล้วครับวันนี้ ไม่ได้การได้งานเพราะทางนี่แหละ วิ่งยาก อุปสรรค ของ ทีมงานรถดำก็นี่แหละครับ ฝน โอ้เกียร์กระต่ายเลยครับ ดันไม่รอด หรือจะทำทาง น่าจะดันเลยแหละนะ โอ้ย โอ้โห ลึกมากครับ โอ้ยเดินดันแบบสบายๆเลยครับพี่แคท โอ้โห สุดจัดแรงจัด โอ้ดันยาวเลยครับงานนี้ ว่าบ่อนี้จบเลยครับไม่ต้องวิ่งครับ ถ้าพ้นตรงนี้ไปก็ไปได้ เหยียบโซตายเลยครับ ร่องลึกมากครับตอนนี้ น้ำมันอมไว้ไงดินมันอมน้ำไว้ โอ้ ต้องเดินดันทีละคันแล้วก็น่าจะต้องย้ายบ่อแล้วแหละ เอาละครับเดี๋ยวเคลียร์เส้นทางก่อนแล้วก็เอาหกล้อออกครับ ฝนจะมาอีกแล้ว เอาปักตะไคร้หน่อยครับ เอารอดันครับรอดันตรงนี้แหละมา จะรอดตรงนี้ไหม โอ้ยแรงจัดคันนี้ เอาสุดจัดเลยครับ นี่ อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้เอาไม่อยู่ครับแรงจัดคันนี้ ปรบมือให้เขาหน่อยครับมา เอาอยู่ <laughs> อุตส่าห์ชมลูกเพ่โอ้ยเนาะ รถไถมาแล้ว มีรถไถคอยทำทางน่าจะพอวิ่งได้อยู่มั้ง พระเอก สุดท้ายต้องดันครับ ฝนก็จะมาอีกแล้วไป คันต่อไปคันต่อไป โอ้โห โอ้มีคล่อมครับ โอ้โห โอ้โหสุดจัด โอ้ย มา โอ้อยู่ครับ จุดจบเลยครับ <laughs> มาคันสุดท้ายเร็ว มาได้เปล่า เย็บเย็บ เย็บ โอ้โหคันนี้แรงอยู่นะ ถ้าเอารถไถคอยลูบทางให้มันเรียบๆนี่ผมว่าก็น่าจะพอวิ่งได้ครับ ดันอีกแล้วครับ คันนี้1.8 ล้านครับ สวยงาม รถ แมคโครที่ออกจากอู่บางนาแทรกเตอร์นี่สวยทุกคันครับ เขาเก็บให้หมดเลยนะ เดินดันเลยครับ รอดไหมตรงนี้ โอ้ เอาไม่อยู่ครับ ฟ้าร้องแล้ว เอานี่ครับ มันเริ่มจะมาแล้วครับพี่น้อง สาวสวยที่ขายรถแมคโครอยู่ บางนาแทรกเตอร์ครับสาวเอิร์ธ สาวคนงามใครๆก็รู้จักนะ มา โดนดันอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวฝนก็ถล่มอีก สายควันมา โอ้ เจ้าคือแห้งแท้ลูกแม่ อู้ เปิดมา อุ้ย อยู่ไหม อยู่ไหม ไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ครับ โอ้โห ไปได้สวยไหม เดี๋ยวต้องแก่บรรเลงแล้วฝนมันก็จะมาแล้วนะ พอทำทางเสร็จฝนก็ลงใช่ไหม <laughs> มันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันจะมาแล้ว เดี๋ยวมาดูภายในรุ่นนี้กันหน่อย สวยป่ะ โอ้สวยงามมากครับ เบาะสวยภายในสุดยอดเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ กับท่านเทวดาทั้งหลาย นี่ <laughs> สวัสดีครับ